น่ารักเจอสิ่งที่พิงค์ชอบมีแท็กหาพิงค์พลอย งานหน้าต้องชวนไปด้วยกันแล้วนะคะพี่ตั้มชอบความคิดถึงน้องสะใภ้ของพี่ตั้มที่สุด งานนี้หลังจากคุณตั้มชินโชติผู้จัดการหนุ่มยูโรยศวรรธน์ และผู้จัดการดาราช่องเจ็ดอีกหลายคนแท็กทีมแก๊งสามพระเอกหล่อเข้มยูโรเบนนำทีมเที่ยวญี่ปุ่น พักผ่อนหย่อนใจ และก็จะเห็นพี่ตั้มต่างอินสตาแกรมและรีสตอรี่ไอจีเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักของสามหนุ่ม ออกมาอวดและของตัวเองและทุกคนในทีมเพื่อมาอวดเสมอๆ ล่าสุดก็มีโมเมนต์ไปเที่ยวเจอ ตูนสุดโปรดของพิงค์พลอยพี่ตั้มก็ไม่วายที่จะแท็กหาพิงค์พลอยและรีโพสต์สตอรี่มาอวดน้องสะใภ้คนนี้อีกด้วย น่ารักสุดๆ แอบเสียดายน่าจะชวนไปด้วยกันเลยนะคะ น่ารักไม่ไหว รู้ว่าพิงค์พลอยชอบก็เลยรีสตอรี่มาฝากแท็กหาพิงค์พลอย งานนี้พิงค์พลอยก็รีโพสต์สตอรี่พี่ตั้มตอบกลับบอกว่า น่ารักจัง เผยให้เห็นโมเมนต์ที่รู้ว่าพี่ตั้มยังคงคิดถึงพิงค์พลอย ก็คือน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะคราวหน้าต้องแท็กทีมชวนยูพิงค์ไปด้วยกันแล้วนะคะ พี่ตั้มอิอิน่ารักไม่ไหวเลยล่ะค่ะ เก็บโมเมนต์น่ารักมาฝากกันค่ะ